สวัสดีครับผม ช่วงนี้อยู่กับผมดีเจน้องกรอีกแล้วกับทีมงาน Auto to Speed เจ้าเดิม ลูกค้าที่ซัวเถาเขาถามมา ไอแถบนี้เอาไว้ทำอะไร
ลูกค้า
ใช้ยังไง
ลูกค้าเยอะเหลือเกิน
เออลูกค้ารู้โอ้โหเราขายหมวกเราขายทั่วโลก บอกเลยขายดีขายดีมากบางคนบางคนน้องๆซื้อไปซื้อหมวกไปไม่รู้ว่ามีไอแถบนี้นะครับแถบนี้เขาว่าเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกอะไร emergency belt อ่าเวลาเราเกิดอุบัติเหตุนะครับกู้ภัยเขาก็จะดึง
Emergency
สมมติเราใส่อย่างนี้ไหมกู้ภัยเขาจะดึงนวมออกมาก่อนปึ๊บปึ๊บแล้วก็ถอดหมวกมาเราได้ง่ายแต่ถ้าเขาถอดออกมาเลยเนี่ยอ่าคอที่เรามีการเจ็บอยู่แล้วอาจจะเจ็บหนักกว่าเดิมครับเขาก็เลยออกแบบตรงนี้มาให้เอาไว้ดึงนะครับผมบางคนไม่กล้าดึงกลัวหมวกจะเสียกลัวหมวกจะพังมีเห็นดราม่าในพันทิปบอกว่ากลัวจะไอ้กระดึงแล้วกระดุมมันจะแตกไหมอย่างงู้นอย่างนี้ไหมบอกเลยว่าไม่แตกนะครับแต่แต่นะแต่
เฮ้ย
ไม่ใช่ทุกรุ่นที่จะมี
อะไรของมึงเนี่ย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวกันนี่
อะไรอ่ะ
ฮะดึงเลยเหรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เอาไม่ดึงเหรอ
โอ
โอ้โหต้องตัดตรงไหนเนี่ย
้
แต่บอกไว้ก่อนนะแต่นะครับผมแต่ไม่ใช่ทุกรุ่นจะมีที่เห็นว่ามี emergency อาจอาจจะไม่ได้มีจริงอาจจะมีเป็นแค่แหละเขียนไม่งั้นแหละแต่อาจจะใช้ไม่ได้จริงนะครับผมแต่ที่ผมหยิบออกมาใช้ได้แน่นอนนะครับผมเพราะผมลองมาแล้วว่ามันใช้ได้แล้วตอนดึงกู้ภัยเขาจะดึงอย่างนี้ดึงมาตรงๆเลยสอดเข้าไปสองนิ้วนิ้วเกี่ยวไปแล้วก็ดึง นี่เห็นไหมมันจะหลุดเลยตัวกระดุม ไม่อยู่แล้วนะครับเพราะกระดุม ติดอยู่นี่นะครับสามารถแกะออกมานะครับ แกะมาทีละอันเลยหนึ่งสอง สาม อ่ะนี่ อืม เห็นไหมมันจะเป็นกระดุมแค่นี้เองส่วนนวมที่เรานวมที่เราเห็นนะครับมันก็จะสามารถเอากระดุมกลับมาใส่เหมือนเดิมนะมันเป็นร่องนี้ก็กลับไปใส่ไว้เหมือนเดิม โบ๊ะ ก็อืมแค่นี้ อืมเนี่ยแค่นี้เองนะครับข้างนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมดุมกระดุมหลุดกระดุมไม่ได้หายไปไหนแต่ส่วนใหญ่อะที่ผมบอกว่ามันอาจจะไม่มีจริงคือกระดุมมันเป็นเป๊กๆและไม่สามารถถอดมาอย่างนี้ได้นะครับก็ต้องดึงจากทางด้านหน้าอย่างเดียวซึ่งไม่สามารถดึงตรงๆมาอย่างนี้ได้อันนั้นก็ลูกค้าก็ก่อนจะเลือกซื้อหมวกก็ดูดีๆนะครับเรื่องความปลอดภัยของเราเอง นี่ก็ดึงออกมาการหนึ่งแปะ ผลก็อ่ะเก็บตอนใส่ไงอันนี้ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลยตอนเราเหมือนเราถอดนวมซักเลยใส่เข้าไปเห็นไหมมีหมวกลูกศรบอกเราก็ใส่เข้าไปตรงๆอุ้ย อืม อืม อึ๊บ อืมแค่นี้ข้างนี้ก็เหมือนกันอ่ะใส่กระดุมก่อนใส่กระดุมก่อน เอาด้านที่มีสลักเกี่ยวกับตรงนี้นะครับผม อืมแค่นี้เองแล้วเราก็ประกอบกลับไป ติดกระดุมให้เหมือนเดิม หมวกก็จะอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานแล้ว ทีนี้ก็รู้แล้วเนาะว่าตัว Emergency tab Emergency tab Emergency tab นี่พูดใหม่ได้ไหม ลิ้นพันกัน ทีนี้เราก็รู้แล้วเนาะว่าแถบ Emergency นี่เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับผมหลายๆคนจะได้ไม่ต้องนั่งเถียงกันว่ามันดึงได้หรือดึงไม่ได้นะครับนี้ผมบอกเลยดึงได้ถ้าหมวกเขาออกแบบมาให้ดึงแต่ถ้าหมวกที่มีอย่างเงี้ยลูกค้าลองดึงของตัวเองดูถ้ามันไม่เป็นอย่างนี้แสดงว่าคุณโดนผู้ผลิตหลอกแล้วนะครับนี่บอกเลย น่าใช้มากๆ hjc น้ำหนักเบานะครับขายของอีกแล้วเดี๋ยวให้ขายคลิปหน้าแล้วกันวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังให้เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Auto to Speed ทำคลิปอย่างนี้ออกมาให้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจไปแล้วบ๊ายบาย